การตั้งสายกีตาร์ ค้นหาแอปพลิเคชัน Guitar Tuner ใน Google Play Store ใน Guitar Tuner จะมีรูปลูกบิด ในการตั้งสายแบบกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้า สาย 6 คือสายที่อยู่ด้านบนสุด เสียงโน้ตตัว E สาย 5 เสียงโน้ตตัว A สาย 4 เสียงโน้ตตัว D สาย 3 เสียงโน้ตตัว G สาย 2 เสียงโน้ตตัว B สาย 1 เสียงโน้ตตัว E กีตาร์ทูน่าเหมาะกับกีตาร์ที่มีความเพี้ยนน้อย สาย 6 จะเพี้ยนอยู่ในช่วงเสียง E สาย 5 เพี้ยนอยู่ในช่วงเสียง A สาย 4 เพี้ยนอยู่ในช่วงเสียง D สาย 3 เพี้ยนอยู่ในช่วงเสียง G สาย 2 เพี้ยนอยู่ในช่วงเสียง B สาย 1 เพี้ยนอยู่ในช่วงเสียง E Pro Guitar Tuner เหมาะกับเสียงกีตาร์ที่มีความเพี้ยนน้อยจนถึงมาก ในกรณีที่สาย E ต่ำกว่าโน้ตตัว E ก็สามารถหาได้ อันนี้กรณีนี้เพี้ยนเป็น D sharp แล้วก็ปรับให้สูงขึ้นเป็น E ได้ บางคนอาจจะดูตัวโน้ตผิดต้องสังเกตนะครับ sharp หรือ flat ถ้าเกิดว่าบางอันเป็น E flat แล้วเราไปปรับเสียง E flat ไม่ใช่เสียง E ก็จะเพี้ยนเหมือนกัน E flat ก็คือมีตัว E ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้า แล้วก็ตัว B เล็กอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ G sharp ต่ำกว่า แล้วก็ปรับอีกขึ้นไปถึงตัว A ก็จะได้สาย 5 นี้ตัว D ปรับตัว D โน้ตสาย 4 โน้ตสาย 3 ปรับเป็นเสียง G จาก F sharp เป็น G เหมาะกับกีตาร์ที่ตั้งสายใหม่ หรือเปลี่ยนสาย จะทำให้ตั้งสายที่ช่วงเสียงเพี้ยนได้เยอะได้ง่ายขึ้น กรณีที่ใช้เครื่องตั้งสายหรือ Digital Tuner ให้ดูโหมด ถ้าเป็นโหมด G ก็จะตั้งสายสำหรับเพี้ยนน้อย แต่ว่าจะมีเลขสายกับตัวโน้ตขึ้น แต่ถ้าเป็นโหมด C สำหรับกีตาร์ที่เพี้ยนมากจะเป็นระบบโครมาติก จะบอกว่าโน้ตที่เราดีดเป็นเสียงอะไร การเทียบเสียงด้วยคีย์บอร์ดหรือเปียโนเป็นทักษะการฟังโดยใช้หู โดยหา middle C ที่อยู่ตรงกลางของเปียโนหรือคีย์บอร์ดนั้น เสียงกีตาร์ค่อนข้างจะต่ำกว่าเสียง middle C เมื่อกดในแต่ละสายเทียบตามภาพแล้ว อาศัยทักษะการฟังและดีดกีตาร์แล้วก็ปรับสายให้ตรงกับเสียงของเปียโนนั้นๆ กรณีที่ไม่มีเครื่องเทียบเสียงใดๆ ให้เทียบด้วยเสียงกีตาร์เอง โดยกำหนดสายหลักมาหนึ่งสาย อย่างเช่นสาย1เสียง E ให้เทียบกับสาย2ในเฟรตที่5จะเป็นโน้ตเสียง E แล้วก็ปรับเสียงให้เท่ากัน สายที่2เสียง B เทียบกับสายที่3เฟรตที่4เมื่อดีดสายเปล่าสายที่6จะได้โน้ตเสียง E คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เรียนรู้การตั้งสายกีตาร์